หลายคนบอกว่ายังจำเหตุการณ์นี้ได้กับลุงที่โมโหโทโสค่ะในห้างคุณเป็นห้างอ่ะทำไมคุณไม่มีบริการ Wi-Fi ฟรี
เหรอ
ถึงขนาดขึ้นไปแบบว่าโกรธโมโหโวยวายอยู่ในห้างหัวร้อนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้ามาระงับเหตุ
หัวร้อนหัวร้อน ครับ
ขนาดตำรวจมาเนี่ยยังบอกกับตำรวจเลยคุณเป็นตำรวจคุณจัดการเรื่องนี้ไม่ได้หรอกนะเรื่อง Wi-Fi ฟรี
โมโมโหโมโห
โมโหค่ะปรากฏว่าจบเรื่องนู้นแล้วโผล่เรื่องใหม่แล้วไปโผล่ที่ไหนรู้ไหมคะ
ที่ไหน
โผล่แผงทุเรียนเห็นบอกว่ารอบนี้เกือบจะโดนเปลือกเปลือกทุเรียนฟาดหน้าเลยนะเอาไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะคลิป
อ่า อ่า
Wi-Fi
คุณใช้โทรศัพท์เบอร์อะไรยี่ห้ออะไร คุณเคยใช้ Wi-Fi ไหม อ่าคุณใช้คุณใช้เสียเงินไหม ทำไมคุณใช้คุณใช้ Wi-Fi แล้วเสียเงินไหม คุณทำไมใช้ใช้ Wi-Fi คุณใช้ Wi-Fi ได้ใช่ไหม ทำไมใช้ใช้ได้
เออแล้วแกก็แบบไม่เข้าใจอ่ะแล้วใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรใช้ Wi-Fi ต้องเสียตังค์คือบางสถานที่ Wi-Fi ฟรีบางที่อาจจะต้องเข้าเหมือนกับเข้าล็อกอินนะเนาะแล้วก็ต้องเสียเงินอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าคุณลุงอาจจะใช้ฟรีมาโดยตลอดพอวันนี้มันไม่ฟรีอ่ะมันเลยไม่เข้าใจอ่ะค่ะมันเลยฉุนเฉียวแบบนี้
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะคุณลุงเสื้อม่วงโมโหเรื่องของ Wi-Fi ฟรีแสดงว่าเป็นคนติดโซเชียลนะเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ต้องเล่น Wi-Fi ตลอดต้องเข้าโซเชียลตลอดหรือเปล่าแล้วก็ห้างเนี่ยเป็นห้างดังอยู่กลางเมืองอุบลทำไมไม่มี Wi-Fi ฟรีแบบนี้ สุดท้ายอะค่ะคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่เนี่ยตำรวจพอได้รับแจ้งเหตุก็ต้องมาระงับเหตุเนาะเพราะว่าแกมาก่อความวุ่นวายอยู่กลางห้างตำรวจมาถึงค่ะคุณผู้ชมลุงหันไปเลยด้วยความหัวร้อนค่ะเอามือถือไปถ่ายหน้าตำรวจแล้วก็บ่นบอกว่าตำรวจจะมาทำไมเรื่อง
ครับ
Wi-Fi ฟรีเนี่ยคุณตำรวจแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไม่ได้หรอก
เป็นไง
เนี่ยแล้วก็บอก
ตำรวจนี่ปวดหัวตึบเลยอ่ะ
ไมเกรนขึ้นตำรวจว่าแบบนี้และยังอ้างว่ารู้จักคนนั่นคนนี้บนโรงพัก
เออ ครับ
สุดท้ายค่ะรอปภห้างค่ะเป็นฮีโร่ในงานนี้เขาไม่เชื่อตำรวจ
ตำรวจเคลียร์ไม่ได้
เขาเคลียร์กับรปภห้างได้เออรปภห้างมาระงับเหตุแล้วลุงแกก็จากไปเรื่องนี้เหมือนจะจบนะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะไม่จบเพราะว่าไปโผล่ที่แผงทุเรียน
เออ
ไปเหมือนกับว่าหัวร้อนไปกล่าวหาแม่ค้าขายทุเรียนบอกว่าแม่ค้าเนี่ยมาเอาเปรียบคนไทยเอาลูกจ้างต่างด้าวมาแย่งงานคนไทยได้อย่างไรไปดูคลิปค่ะ
เอา
เรื่องของกู มึงฉวยโอกาสทั้งนั้นเนี่ย เอาไปเอาบัตรเอาเอาไปต่างด้าวมาเลยเนี่ย มาเลย มึงออกมาเลย มึงออกมาเลย รักษาโรคจิตหรือเปล่าจิตเวชหรือเปล่าเอาบัตรมา มึงจะถามกูทำไม แล้วมึงไม่ต้องมากับกูกูจะของร้านอยู่นี่กินกูทำมาหากินกูดีๆอะไรมันเดียวอะไร มึงบ้ากูบ้ากลับ
ใจเย็นนะน้อง
เออด่าไม่ทันเลยเถียงไม่ทันเลยแม่ค้านี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
คือแม่ค้าเขาก็โกรธเขาอะเขาก็น่าเห็นใจเพราะเขาอยู่ของเขาดีๆเขาขายของอยู่ดีๆแล้วก็มาด่าเขาแบบเนี้ย
แล้วได้คลิปได้ยินเสียงในคลิปเหมือนเป็นลูกจ้างอ่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยมันมาตั้งแต่เช้าเนี่ยมาป่วนแบบเนี้ยแล้วมากล่าวหาเขาว่าเขาเป็นต่างด้าวมาแย่งสิทธิ์ของคนไทยอะไรแบบเนี้ย
เออ ครับ
แล้วก็ไปขอดูบัตรต่างด้าวเขาแม่ค้าเลยบอกว่าแล้วคุณมีหรือเปล่าบัตรรักษาจิตเวชเอามาให้ฉันดูเดี๋ยวนี้เออเออ
เออ เออ ว่าแต่ว่าแต่ทุเรียนพันธุ์อะไรเนี่ย
ค่ะ ทุเรียนมีหลายพันเลยค่ะ
เห็นแล้วอยากทานเลย
เอ่อทานเปลือกหรือคะ
ทานเนื้อสิ
ทานเนื้อแต่ลุงเกือบได้ทานเปลือกและดีนะตำรวจเนี่ยมาห้ามศึกได้ทันนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ
พอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแกก็ทำทีโทรศัพท์ไปหาคนนั้นคนนี้ไม่รู้ใช้ wifi ฟรีหรือเปล่านะวันนี้
เออ
แต่ว่าโทรศัพท์ไปหาคนนั้นคนนี้ค่ะตำรวจบอกว่าไมเกรนฉันจะขึ้นอีกรอบแล้วไม่แน่ใจเป็นนายเดิมหรือเปล่าเป็นคนเดิมที่ไประงับเหตุก่อนหน้านี้ไหมชาวเน็ตก็คอมเมนต์ละค่ะส่วนใหญ่เขาก็แบบครอบครัวต้องดูแลคุณลุงนะเอาจริงๆถ้าคุณลุงเป็นผู้ป่วยเนี่ยต้องดูแลอย่างใกล้ชิดพาไปหาคุณหมอถ้าคุณลุงยังป่วนแบบนี้อีกวันดีคืนดีไปเจอไม้แข็งไปเจอที่คนที่เขาไม่ยอมคุณลุงเนี่ย
อืม นะ อืม
คุณลุงอาจจะถูกทำร้ายร่างกายได้นะ
นี่เราเป็นห่วงนะคุณลุงนะนะครับ
เออค่ะ
อ่ะนะครับฝากครอบครัวด้วยนะครับ
ค่ะ